สวัสดีค่ะ พบกับคุณครูชมพู่นะคะ ในวิชาการงานอาชีพและเทคโนโลยีนะคะสำหรับวันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องเครื่องมือและอุปกรณ์การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ เรามาดูเครื่องมือและอุปกรณ์การปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับ นอกจากต้องเตรียมพันธุ์พืช ดิน ปุ๋ย และน้ำนะคะ เรายังจะต้องเตรียมเครื่องมือและอุปกรณ์ที่พร้อมสำหรับการใช้งานอีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในการปลูกไม้ดอกไม้ประดับนะคะอ่าอุปกรณ์แรกก็คือบัวรดน้ำ บัวรดน้ำมีหลายชนิด ทั้งที่ทำจากโลหะและพลาสติก เหมาะสำหรับใช้รดต้นไม้ขนาดเล็กๆ ต้นอ่อน หรือต้นกล้า ใช้ในการ เติมน้ำนะคะ การใช้งานเนี่ยก็คือการเติมน้ำใส่นะคะ ใส่ในบัวรดน้ำ ในปริมาณที่ตนเองสามารถยกได้ แล้วจับที่หูหิ้ว รดน้ำต้นไม้โดยให้ปลายฝักบัวห่างจากต้นไม้ประมาณ สามสิบ เซนติเมตร การเก็บรักษานะคะ หลังจากใช้งานทุกครั้ง จะต้องเทน้ำออกให้หมด แล้วล้างเก็บให้เรียบร้อย โดยคว่ำหรือแขวนให้เป็นระเบียบ ต่อไปเรามาดูถังน้ำ ถังน้ำมีทั้งแบบสังกะสีและพลาสติก ใช้ตักน้ำรดต้นไม้ที่โตและแข็งแรงนะคะ โดยตักน้ำจากบ่อหรือสระน้ำ แล้วใช้มือวักน้ำจากถังน้ำนะคะรดต้นไม้ ไม่ควรสาดน้ำใส่ต้นไม้เล็กๆหรือต้นอ่อน เพราะจะทำให้ต้นไม้นะคะหักล้มหรือโยกคลอนได้นะคะ ต่อไปการเก็บรักษานะคะ เมื่อใช้เสร็จแล้วควรล้างทำความสะอาด คว่ำให้แห้ง แล้วเก็บเข้าที่ให้เรียบร้อย ข้อ สองจุดสาม นะคะ สายยาง อ่า สายยางควรใช้ที่มีหัวฉีดนะคะ ที่สามารถปรับระดับความแรงของน้ำได้ ต่อปลายสายยางเข้ากับก๊อกน้ำ ถือปลายสายนะคะที่มีหัวฉีดรดน้ำต้นไม้ โดยให้น้ำที่ไหลออกมามีลักษณะคล้ายฝนตก หรือคล้ายกับการใช้บัวรดน้ำนะคะ การเก็บรักษาสายยางนะคะ หลังจากใช้งานทุกครั้งจะต้องม้วนเก็บให้เรียบร้อย ไม่ควรวางในที่กลางแจ้ง หรือที่ถูกแสงแดดตลอดวัน เพราะจะทำให้สายยางเสื่อมคุณภาพนะคะ ต่อไป เสียมนะคะ เสียมโดยทั่วไปเสียมจะทำด้วยโลหะนะคะ ด้ามถือทำด้วยไม้หรือโลหะก็ได้ ใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆ หรือใช้พรวนดินนะคะ ให้เป็นก้อนเล็กๆ และพรวนดินรอบๆ โคนต้นของพืชนะคะ การเก็บรักษาเสียม หลังจากใช้แล้วนะคะ จะต้องล้างให้สะอาด แล้วเช็ดให้แห้งนะคะ ทาน้ำมันป้องกันสนิม ส่วนที่เป็นโลหะ ถ้าด้ามหลวมหรือชำรุด จะต้องซ่อมแซมด้ามให้กระชับแน่นสนิท ถ้าบิดงอหรือบิ่นให้ใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ อุปกรณ์ต่อไป จอบนะคะ ตัวจอบจะทำด้วยโลหะ ด้ามถือจะทำด้วยไม้หรือโลหะนะคะ ถ้าจอบเว้าลึก ด้านข้างจะเรียวแหลมคม เพื่อให้ขุดนะคะ ขุดลงไปในดินได้ง่าย จอบใช้สำหรับขุดดินที่มีความแข็งและเหนียว ใช้ขุดพลิกหน้าดินนะคะ หรือยกร่องแปลงผู้แปลงปลูกพืช การเก็บรักษาจอบนะคะ หลังจากการใช้งานแล้วทุกครั้งจะต้องล้างให้สะอาดและเช็ดให้แห้งนะคะ ทาน้ำมันป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะ ถ้าด้ามหลวมหรือชำรุดจะต้องซ่อมแซมให้ด้ามกระชับแน่นสนิท ถ้าบิดงอหรือบิ่นให้ใช้ค้อนทุบหรือดัดให้อยู่ในสภาพเดิมนะคะ อุปกรณ์ต่อไปก็คือช้อนปลูกนะคะ ช้อนปลูกทำมาจากเหล็ก ตีเป็นแผ่นแบนๆ ดัดให้โค้งคล้ายกับช้อนนะคะ ปลายแหลมมน ด้ามมีทั้งชนิดที่ทำด้วยเหล็กหรือไม้นะคะ ช้อนปลูกใช้สำหรับขุดหลุมเล็กๆ เพื่อปลูกพืช และใช้ขุดย้ายต้นกล้านะคะ การเก็บรักษาช้อนปลูก หลังจากการใช้งานทุกครั้งนะคะ จะต้องล้างให้สะอาด และเช็ดให้แห้ง ทาน้ำมันป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะ เก็บเข้าที่โดยการแขวนหรือวางบนชั้นวางให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปช้อนพรวนหรือเรียกอีกอย่างนึงคือเหมือนกับช้อนพรวนดินนะคะที่เรียกกันนะคะทำได้จะทำด้วยโลหะนะคะคล้ายช้อนส้อม ใช้สำหรับพรวนดินให้ร่วนซุย ต้นไม้ที่มีขนาดเล็กและขุดถอนนะคะวัชพืช ไม่ควรเก็บนะคะไม่ควรใช้กับดินแข็งหรือดินเหนียว เพราะจะทำให้ส่วนที่เป็นซี่ฟันนะคะหักหรืองอได้ ในการรักษานะคะหลังจากใช้งานล้างให้สะอาดเช็ดให้แห้งทาน้ำมันป้องกันสนิมที่เป็นโลหะ เก็บเข้าที่โดยการแขวนหรือวางบนชั้นวางให้เรียบร้อย อุปกรณ์ต่อไปนะคะกรรไกรตัดกิ่ง กรรไกรตัดกิ่งนะคะใช้สำหรับตัดแต่งกิ่งไม้ที่มีขนาดเล็ก เมื่อใช้แล้วต้องปลดล็อกเพื่อให้สปริงยืดออกนะคะเมื่อต้องการใช้งานต้องปลดล็อกสปริงให้ยืดออก แล้วใช้งานเสร็จควรล็อกสปริงทันที การเก็บรักษากรรไกรตัดกิ่งนะคะภายหลังการใช้ควรเช็ดยางไม้นะคะออกให้สะอาด ทาน้ำมันป้องกันสนิมในส่วนที่เป็นโลหะ แล้วเก็บเข้าที่หรือแขวนให้เรียบร้อยนะ การปลูกไม้ดอกไม้ประดับในแต่ละชนิดนะคะ จะให้ปลูกได้เจริญเติบโตได้ดีและมีผลผลิตที่มีคุณภาพต้องศึกษาธรรมชาติของไม้ดอกและไม้ประดับที่เราจะปลูกด้วยนะคะและต้องศึกษาขั้นตอนการปลูกและศึกษาการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใช้เครื่องมือและอุปกรณ์การเกษตรอย่างปลอดภัยนะคะ มาดูการใช้อุปกรณ์นะคะ หนึ่ง ศึกษาวิธีการใช้อุปกรณ์นะคะเครื่องมือในแต่ละชนิด สอง ใช้เครื่องมือและอุปกรณ์ให้ถูกต้องและเหมาะสมกับชนิดของงาน สาม ตรวจสอบสภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ก่อนนำไปใช้งาน สี่ ถ้าเครื่องมือและอุปกรณ์เสียหายควรซ่อมแซมให้เรียบร้อยก่อนใช้งาน ห้า ห้ามนำเครื่องมือและอุปกรณ์มาเล่น หก ควรแต่งกายให้รัดกุมและเหมาะสมในการปฏิบัติงาน เจ็ด ในระหว่างใช้งานต้องระวังบุคคลข้างเคียง แปด ควรวางเครื่องมือและอุปกรณ์ในที่ที่ปลอดภัยมากที่สุด อย่าวางนอนกับพื้น เพราะอาจเหยียบลื่นล้มหรือเกิดบาดแผลได้ อ่าทีนี้เรามาดูกิจกรรมท้ายบทกันนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งนะคะ กิจกรรมอันแรกจะอยู่ในหน้า หกสิบเก้า และหน้า เจ็ดสิบ นะคะอ่าเขาบอกว่าให้นักเรียนสังเกตภาพเครื่องมือและอุปกรณ์ปลูกไม้ดอกไม้ประดับแล้วตอบคำถามนะคะ คุณครูก็จะมีภาพมาให้นะคะ ภาพในแต่ละภาพอ่ะสมมุติยกตัวอย่างในข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เป็นภาพบัวรดน้ำ เขาก็จะถามว่าอุปกรณ์ในภาพมีชื่อว่าอะไรอ่ะมีเป็นภาพบัวรดน้ำ ประโยชน์ใช้ทำอะไรได้บ้าง การเก็บรักษาต้องทำอย่างไรนะคะ ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะคะ กิจกรรมจะอยู่ในหน้า หกสิบเก้า และเจ็ด มาดูกิจกรรมหน้าที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ นักเรียนอ่านข้อความแล้วเขียนเครื่องหมายถูกลงในวงกลมใต้ข้อความที่ถูกต้อง อ่า มาดู ยกตัวอย่างเช่น สายยางใช้รดน้ำต้นไม้ ที่ปลูกในแปลง ถูกต้องไหม นักเรียนก็ติ๊กถูกลงไป ถ้าไม่ใช่ก็ไม่ต้องติ๊กนะคะ ดูซิ ส้อมพรวนนะคะ ส้อมพรวนใช้ขุดหลุมเล็กๆเพื่อปลูกพืช ถูกต้องไหม ถ้าไม่ถูกต้องก็ไม่ติ๊กลงไปนะคะ อ่า นะคะ อ่า แบบฝึกหัดก็จบลงไปแล้วนะคะ อย่าลืมฝากให้เด็กๆนะคะ ไปทบทวนอ่านหนังสือกันด้วย แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ